มะขามนะคะ เออ กดสั่งซื้อได้เลยโย่ เออ เออ
เออ
ไป
ทำขนาดนี้แล้วเพื่อนๆช่วยหน่อยนะคะ ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
มะขามอร่อยนะคะกดเลยค่ะ
วันนี้เขาลงทุนเปลี่ยน costume ไปประมาณ6ชุดแล้วนะคะ
พอใส่ไม่ได้สักชุด
ใส่ไม่ได้นะชุด
ชุดนี้ชุดเดียวที่ใส่ได้
ชุดนี้ชุดเดียวที่ใส่ได้ดูปลอดภัยสุดครับซื้อเมื่อกี้มาก็คือมันเริ่มเพิ่มเลย มาต่อผมจะบอกให้ว่าวันนี้ใครที่
ยังอีกเหรอ
สุดท้ายแล้วนะจะเปลี่ยนมาเป็นปกติแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
เอากดที่ตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับอาหารจีจานนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตะกร้ามะขามเลยต่อมะขามคลุกดีกว่าไป
มา
ไปตะกร้ามะขามคลุกกันดีกว่าไปค่ะ
นี่มะขามคลุกค่ะตะกร้ามะขามคลุกราคาร้อย
อ่ะ
เอาเป็ดถ้าเอานี่มันเพลงเป็ดก้าบก้าบเอาปีกเป็ด
แต่งเล่นด้วยเต้นด้วย
น้องถอยหลังเลยน้องถอยหลังเลยจะได้ตลกเอา อ่ะไปเต้นเต้นไป
ปลา
กูเหนื่อยว่ะไปก่อนแล้วไอ้เบส